รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชงกฎกระทรวงลดจำนวนคนถือครองยาบ้าเหลือ 1 เม็ดเข้าคณะรัฐมนตรีวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชงกฎกระทรวงลดจำนวนคนถือครองยาบ้าเหลือ 1 เม็ดเข้าคณะรัฐมนตรีวันนี้ เชื่อหากผ่านมีผลบังคับใช้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ขอทุกฝ่ายมั่นใจยานรกหมดประเทศ วันที่ 11 มิถุนายน 67 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีการเตรียมเสนอร่างกฎกระทรวงลดจำนวนผู้ถือครองยาบ้าจาก 5 เม็ดเป็น 1 เม็ดให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาว่าการปรับจาก 5 เม็ดมาเป็น 1 เม็ดโดยผู้ถือ 1 เม็ดมีสิทธิ์ขอบำบัดได้สำหรับคนที่ติดยาเสพติดแต่คนที่ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าติดยาเสพติดก็ต้องถูกดำเนินคดีแต่คนที่พิสูจน์ตัวเองได้ว่าติดยาก็อาจมีการตรวจปัสสาวะแม้จะถือ 1 เม็ดก็จะถูกตรวจสอบตามประมวลกฎหมายยาเสพติดว่าซื้อยามาจากใครและคนที่นำยามาขายก็ต้องถูกดำเนินคดีในฐานะเป็นผู้จำหน่ายซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับหรือเรียกได้ว่ามีหนึ่งผู้เสพก็ต้องมีหนึ่งผู้ค้าโดยวันนี้เรื่องดังกล่าวได้ถูกบรรจุในระเบียบวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้ว ส่วนหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกระทรวงสาธารณสุขจะออกกฎกระทรวงให้มีผลบังคับใช้เมื่อใดนายสมศักดิ์กล่าวว่าหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบวันนี้ก็ต้องผ่านให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบจากนั้นเมื่อตรวจสอบเสร็จก็ส่งให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบอีกครั้งก่อนที่กระทรวงสาธารณสุขจะประกาศได้ ซึ่งคาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะจบภายในเดือนมิถุนายน โดยจะมีประกาศกฎกระทรวงที่ชัดเจน ส่วนเมื่อลดจำนวนการครอบครองเหลือ 1 เม็ดจะทำให้สถานการณ์ติดยาบ้าลดลงหรือไม่รวมถึงคุกและสถานบำบัดจะมีจำนวนเพียงพอที่จะรองรับหรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าเราเน้นไปที่ผู้ขายเมื่อก่อนคนถือ 5 เม็ดหรือ 3 เม็ดหากประสงค์บำบัดก็จะได้รับการบำบัดแต่ตอนนี้เราจะต้องเอาได้ผู้ค้าเข้ามา1คนและจะมีการยึดทรัพย์ย้อนหลังรวมถึงมรดกเก่าที่มีความเชื่อมโยงในการได้มาจากการค้ายาเสพติดซึ่งหากจะทำได้ตามที่ตนกล่าวมานั้นซึ่งขณะนี้เครื่องมือมีครบหมดแล้วจึงต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะกระบวนการยึดทรัพย์กฎหมายเปิดช่องทางไว้และให้รางวัลคนทำคดี 25% รวมถึงคนจ้างเบาะแสก็ได้รางวัลด้วย 5% ซึ่งเชื่อว่าหากทำได้ตามนี้จะไม่มียาเสพติดเหลือในประเทศไทยแต่หากทำไม่ครบตามกระบวนการยาเสพติดก็จะไม่หมดไปเพราะทุกคนปล่อยปละละเลย